ไอวาคะ ไอวาคะ
Huh? I can see the ocean. Let's propeller. Okay, I will look at the top.
เสื้อมีกี่ไซส์คะมามีเสื้อมีสองไซส์นะคะ มีอกสี่สิบสี่กับ อกสี่สิบแปด
I, I got propellers here.
ทำไมอัญญา อ้าวอัญญาหนูเอาที่ตกพื้นมากินไม่ได้ลูก
I think your propeller's going too. Your propeller broken.
มันได้ไหม no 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 no
The shark is
อ่ะ no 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 เอาอ๋ออยู่นี่
right you. Okay? My propeller is working. Okay, come on, let's go.
อ้าว อ้วนทำไมทำอย่างนี้
I look at the camera.
เสียงดัง
Okay. Okay. I see it. The shark. Huh? Oh, come on, let's go. Let's check. Let's see. Duffy, Duffy. Look at, look at the sea. Come on.
เสื้อมาเมื่อไหร่
Duffy, Duffy.
เราจะเปิดให้ F กันวันพฤหัสนี้นะคะ หกโมงตรงนะคะ ที่เพจ theephee นะคะ
What? What do you say?
เรา F ได้ไหม เรา F ได้เอ๊ะ
Look at the shark.
เรา F ได้แล้วค่าส่งยังไงอะนะโบ
See? I can see it. For the right it said, you can little shark. Yeah.
ไม่ ปกติค่า
You have a little like me.
ส่งพอไปต่างประเทศมันจะคิดแบบเริ่มต้นสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
Come on, let's go. For you.
เพราะมีคนถามว่าส่งที่ลาวไหม
เธอก็ดูว่าถ้าเกิด ส่งในประเทศเท่า
Show you all your hair.
ไหร่แล้วก็บวกเพิ่ม เข้าไป
Is yeah.
ไม่แต่ในระบบมันจะงงไง
Mommy, look at where. Yeah. Okay. We have it. Come on, let's go.
เปิด F วันไหนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่สิบสามนะคะ ใกล้แล้ว
Come on, let's go. I see. I see.
อุ้ย
ใช่มันต้องแบบต่างหากไปเลยอะถ้าเกิด
อัญญา หนูล้มไอรอนแมนได้เลยเหรอลูก อาแมน <laughs> ไอรอนแมน ไหนพูดสิ
Sorry.
ไอรอนแมน
Okay, come on, let's go.
ไอรอนแมน โอ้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 ยเจ็บอะไรคะ <laughs> ไอแมนทับเหรอ
Maybe the water comes out my food.
<laughs>
Yeah.
ลูกสาวฉันเล่นไอรอนแมน
You can get off my bed.
เอาอะไรคะ
Huh? Look, Mommy, but tell me what are you doing? What are you doing?
เสื้อทำเรื่อยๆนะ ไม่ต้องแบบว่าเครียดนะคะ ถ้าไม่ได้อะไรเงี้ย
จะจะ
ดีใจนะที่ทุกคนสนใจกัน
มา อธิบายกฎเกณฑ์ก่อน
เดี๋ยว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 ฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย
Let us be the shark later.
สองคนนี้อะ ลูกมันมีกลัวหนูหกล้ม พี่นุ้ยพี่ฝั่ง อ่ะไอวาก็จะปีน บีมาเอาคนนึงดิ
The shark, the shark is
ไอวามันจะปีนเก้าอี้
เขาบอกว่าคนคนจะสั่งเนี่ยต้องทักเพจก่อน
อ๋อ เออ ใช่ คนที่จะเข้ามา F นะ ต้องทักเพจก่อน
ทุกคนที่จะจะสั่งเสื้อต้องทักเพจ
ตอนเช้าอ่ะตอนเช้าทักไว้
ทัก
ทักไว้ก่อนเลยตั้งแต่เช้า
แต่ออยคิดว่าคนคนที่เคยสั่งคราวที่แล้วอ่ะเขาทักไว้อยู่แล้วไงอันนั้น
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทักใหม่
ไม่ได้ถ้าเกินสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วหมดสิทธิ์แล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ตายแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็คือรัว อ๋อเขาก็คือต้องทัก
ไม่ต้องทักในวันนั้นด้วย
อ๋อ เธอต้องทัก
ต้องทักวันนั้นเนอะ
ใช่ทักเช้า
ไม่ใช่ว่ามาทักวันนี้เลยนะไม่ใช่
ไม่ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องทักเอาไว้ตั้งแต่
ทักวันนั้น ถ้ามันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะ
เช้าวันที่ยี่สิบวันที่สิบสามทักเอาไว้ตั้งแต่เช้าวันที่ยี่สิบวันที่สิบสามนะคะ
สิบสาม
เพราะว่าเราจะถ่ายตอนเย็นใช่ไหม ก็ทัก
เป็นไรลูกอ่ะ
เราเป็นระบบดูดอะเหมือน
ไว้ เออ
เหมือนในที่ป้าปุ๊กอะค่ะเป็นระบบดูด
เขาบอกว่า สามารถเชื่อมได้เนี่ย
เลาะเสื้อรอบที่แล้วเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเอาไม่ใส่หรอ
ก็คือจะไม่ถูกเลือก
เอามาใส่สิ มันไม่เก่าง่ายนะ ผ้าเขาด
Study
ี
นี่ไงมันจะมีไทย เจ เอ็น ที
พี่ธีไม่ชอบถ่ายรูปหรอคะ ไม่ค่อยมีรูปหนูเลย พี่ธีชอบถ่ายรูปไหม บางทีเขาก็ยอมนะ บางทีเขาก็ไม่ บางทีเขาก็ไม่ยอม
เอาอะไร